เคยสงสัยไหมว่าทำไมโมนาลิซาถึงดังระเบิดขนาดนี้ ไม่ใช่แค่รอยยิ้มปริศนาหรอกนะ มันมีเรื่องลับที่ลีโอนาร์โด ดา วินชีซ่อนไว้ ผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มจากเทคนิคการวาดสฟูมาโตที่ทำให้ภาพดูนุ่มนวลเหมือนจริงจนน่าขนลุก แล้วรู้ไหมว่าโมนาลิซาไม่ได้มีคิ้ว นั่นแหละจุดเริ่มต้นของความลึกลับ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยบอกว่า ผมว่าดวงตาของโมนาลิซาตามเรานะ ผมก็ขำ แต่พอลองสังเกตดีๆ มันก็จริง เหมือนมีใครแอบมองอยู่ตลอดเวลา แต่ที่พีคกว่านั้นคือมีทฤษฎีว่าโมนาลิซาอาจจะเป็นภาพเหมือนของดาวินชีเอง หรือไม่ก็เป็นคนรักของเขา เรื่องนี้ไม่มีใครยืนยันได้ ดาวินชีตั้งใจสร้างปริศนาไว้ในภาพทำให้คนตีความได้หลายๆ ไม่รู้จบ มันเลยกลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึง และถูกมองหาความลับไปตลอดกาลไงล่ะ โมนาลิซาจึงไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่เป็นเกมซ่อนหาที่ไม่มีวันจบสิ้น